มีเงินมากก็ชนะเกม Top Spender แล้วมีตติ้งพัคซอจุนจะจบที่เท่าไหร่ติดตามได้จากต่วยรู้โลกรู้ครับ สวัสดีครับ ผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์ครับ และนี่คือต่วยรู้โลกรู้ทาง MONONews ครับคุณผู้ชมครับมีกิจกรรมหนึ่งที่ถือว่าเป็นที่ฮือฮามากในโลกออนไลน์ครับหลังจากที่ห้างแห่งหนึ่งนะครับประกาศที่จะจัดมีตติ้งพัคซอจุนครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ กติกาก็คือว่าใครที่มียอดซื้อสูงสุดหรือว่า Top Spender สองพันห้าร้อย คน คุณจะได้ไปร่วมกิจกรรมนี้ครับแต่ว่าอันนี้อาจจะไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าคุณเนี่ยมียอดซื้อหรือว่า Top Spender ติดอันดับ หนึ่ง ใน ห้า สิทธิพิเศษที่คุณจะได้ในแฟนมีตติ้งครั้งนี้นั่นก็คือคุณจะได้นั่งแถวหน้าแบบ front row ครับ แล้วจะได้ถ่ายรูปคู่แบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง รวมทั้งได้ลายเซ็นได้โปสเตอร์ และที่สำคัญได้ลุ้นจับรางวัลอีกด้วยครับ ทีนี้หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วจัดแฟนมีตติ้งพัคซอจุนและพัคซอจุนเป็นใคร อธิบายง่ายๆครับพัคซอจุนนั้นปัจจุบันเป็นนักแสดงชาวเกาหลีใต้ครับอายุ สามสิบสี่ ปี คนไทยรู้จักการแสดงของเขานะครับจากนี่เลยฮะซีรีส์เรื่องรักไหมนะเลขาคิมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับเขาดังมากจากซีรีส์เรื่อง Itaewon Class นั่นเองนะครับผมเรียกว่าจากนักแสดงสมทบกลายเป็นนักแสดงระดับ A-list ของวงการบันเทิงของเกาหลีใต้ครับแล้วถามว่ากลยุทธ์ Top Spender คืออะไร ง่ายๆครับในแวดวงการตลาดใครมีเงินเยอะใครซื้อของมากที่สุด คุณก็เป็น top spender นั่นเอง ซึ่งที่ผ่านมาครับห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าหรือแบรนด์ต่างๆ ก็นำมาใช้อย่างเช่น การจัดไปทัวร์ต่างประเทศ หรือว่าการจัดสิทธิพิเศษต่างๆ รวมทั้งการจัดกิจกรรมลักษณะนี้ที่มีการดึงศิลปินนะครับดารานักร้องนักแสดงโดยเฉพาะจากต่างประเทศ หรือแม้แต่ในเมืองไทย ก็เป็นการวัดกระแสความนิยมครับว่าถ้าใครที่เป็น top spender และใช้จ่ายสูงสุดนั้น ก็เป็นการสะท้อนถึงความนิยม แล้วก็สะท้อนถึงแบรนด์ หรือตัวธุรกิจที่จะได้รายได้จากเหล่าบรรดา top spender เหล่านี้ด้วยครับ ที่ผ่านมานะครับกิจกรรม Top Spender นะครับที่จัดสำหรับศิลปินทั้งในไทยหรือว่าศิลปินต่างประเทศเนี่ยนะครับก็มักจะมียอดอยู่ที่ประมาณล้านต้นๆ เต็มที่ก็ประมาณ สิบ ล้านครับแต่ว่าพัคซอจุนนั้นอาจจะเรียกว่าเป็นการทำลายสถิติก็ว่าได้ครับเพราะอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าปรากฏว่ามีคนชื่อว่าคุณเขมจิราฮะคนนี้นี่ถึงขนาดติดแฮชแท็กในโลกออนไลน์เลยเธอมียอด Top Spender มากกว่า ห้าสิบ ล้านบาทครับและถามว่าเธอใช้วิธีการยังไงเธอใช้วิธีการแบบนี้ครับนั่นก็คือว่าที่ห้างแห่งนี้มันมีร้านทองเธอก็เลยใช้วิธีซื้อทองขายทองซื้อทองขายทองซึ่งแม้ว่าจะขาดทุนอาจจะเป็นหลักแสนหรือหลักล้านบาทแต่เธอบอกว่ามันก็คุ้มฮะที่เธอจะได้เป็น top spender และติดอันดับหนึ่งในการที่ได้ใกล้ชิดกับพัคซอจุนฮะซึ่งทางด้านของคุณเขมจิราเธอก็บอกฮะว่าจริงๆเธอไม่ใช่คนร่ำรวยหรือไม่ได้มีเงินเป็น สิบ ล้านร้อยล้านด้วยความชอบพัคซอจุนซึ่งตอนแรกเธอบอกว่าเธอไม่ใช่แฟนซีรีส์เกาหลีซะด้วยซ้ำแต่ว่าพอดูการแสดงจากเรื่องอิเทวอนคลาสนะเธอบอกตอนแรกพระเอกไม่เห็นหล่อเลยแต่พอตอนหลัง พัคซอจุนแสดงดีเธอประทับใจฮะเธอก็เลยไปย้อนดูซีรีส์หลังๆ จนกระทั่งเธอก็กลายเป็นแฟนพันธุ์แท้กลายเป็นแฟนคลับของพัคซอจุน จนกระทั่งต้องอยากจะร่วมกิจกรรมและก็เป็น Top Spender ครับ แต่คุณผู้ชมฮะก่อนที่กิจกรรม Top Spender จะจบลงเหนือฟ้ายังมีฟ้าฮะเพราะปรากฏมีคนชื่อจีณัฐฐาฮะปรากฏว่าจากตอนแรกเนี่ยคุณเขมจิรามียอดอยู่ที่ ห้าสิบ กว่าล้านบาทโดยประมาณ แต่ว่าก็บวกกับยอดของลูกชายด้วยนะ ซึ่งอยู่ประมาณอันดับที่ สิบ ประมาณ สิบ กว่าล้านบาท ปรากฏว่าคุณจีณัฐฐาเนี่ยฮะมียอด spender สูงถึงประมาณ เจ็ดสิบ กว่าล้านบาท อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับ กิจกรรม Top Spender ของพัคซอจุนครั้งนี้อาจจะเรียกว่าเป็นครั้งที่มีการใช้เงินสูงสุดเป็นประวัติการณ์ก็ว่าได้นะครับสำหรับแฟนคลับในเมืองไทย แต่กิจกรรม Top Spender ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ครับ เพราะว่าแน่นอนฮะชื่อก็บอกอยู่แล้วฮะอย่าร้องเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมครับ ไม่ได้ฮะคุณต้องมีเงินและคุณต้องมีกลยุทธ์เท่านั้น เรียกว่าเงินมากจ่ายมากซื้อมากคุณก็เป็น Top Spender ได้ แต่ขณะที่หลายคนก็บอกครับบอกว่ากลยุทธ์แบบนี้มันได้แฟนคลับแบบเดิมๆและมันก็เหมาะกับสังคมไทยที่เป็นสังคมแบบอภิสิทธิ์ สังคมแบบอภิสิทธิ์หมายความว่าอย่างไร เขาหมายความว่าแบบนี้ครับคุณผู้ชม เขาหมายความว่ามันเป็นระบบอุปถัมภ์ที่เข้มแข็งมาก ใครมีเงินมากก็ซื้อสิทธิพิเศษได้ ถ้าคนไม่มีเงินไม่มีเส้นสาย ก็เป็นแค่ แฟนคลับธรรมดาทั่วไปครับและกิจกรรม Top Spender ก็ถูกวิจารณ์เป็นอย่างมากเหมือนกันนะครับ จนทำให้ศิลปินไทยอย่างมิวสุภสิทธิ์จงชีววัฒน์ครับ ตัดสินใจยกเลิกกิจกรรมแบบ Top Spender เพราะเขาถือว่าอยากได้สิทธิพิเศษกับแฟนคลับแบบเท่าเทียมกันครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ นี่คือโลกของธุรกิจและการตลาดครับ Top Spender ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของการแสวงหาความเท่าเทียม หรือว่าการแสวงหานะฮะในเรื่องของความเสมอภาคอยู่แล้ว ดังนั้นคงจะต้องถามคุณผู้ชมครับว่าถ้ามีกลยุทธ์แบบ Top Spender คุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับและนี่คือต่วยรู้โลกรู้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ต่วยรู้โลกรู้ได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONONews ครับ